สวัสดีครับ มาชมนิตยสารลาภลอยนะครับ เล่มนี้วันที่หนึ่งธันวาเล่มนี้วันที่สิบหกธันวานะครับหกแปดนะครับ เดี๋ยวจะเรา เราจะพากันดูแบบ เทียบกับงวดที่แล้วนะครับวันนี้ให้อะไรมาเนี่ยสามตัวก็ ห้าศูนย์สี่นะครับ แล้วก็เลขกำลังครับเจ็ดศูนย์หนึ่งห้าสี่นะครับ ดูครับศิลาเลขนะครับ ศิลาเลขวันนี้ให้ ห้าสี่ศูนย์สี่นะครับ ห้าสี่ศูนย์สี่ ห้าสอง ศูนย์สองนะครับ สามตัวก็ สามห้าสองสามศูนย์สองนะครับ หลักสิบ แดนใต้นะครับ ห้าเจ็ดเก้าเจ็ดนะครับ ห้าหก เก้าหกนะครับ มาดูของงวดที่แล้วนะครับ งวดที่แล้วให้มานะครับ เข้านะครับสองห้า สองห้า ห้าสองก็เข้านะครับ ก็ นี่ครับงวดที่แล้ว วันนี้ก็ ให้มาห้าสี่นะครับ ห้าสี่ ใครดูมาทางก็แคปไว้นะครับ อันนี้เป็นศิลาเลขนะครับ มาดูชุดเลขดารานะครับ ดาราให้มายี่สิบชุดนะครับ แล้วก็ แดนใต้ก็ให้มาอีก ยี่สิบชุดเหมือนกันนะครับ ใครดูไม่ทันก็แคปนะครับ มาดูงวดที่แล้วนะครับงวดที่แล้วฮะ ให้มาก็ เข้านะครับสองสองแล้วก็ สองห้านะครับ ถ้าซื้อ เหนือกับซื้อใต้ด้วยกันก็ เข้าวินนะครับ เข้าวินเข้าวิน มาดูหน้าที่สี่นะครับหน้าที่สี่ก็เป็น อันนี้เป็นโชคชะตาราศีนะครับ ใครอยู่ราศีไหนก็จัดไปนะครับ ดูหน้าที่ห้านะครับอาม่าให้ลาบนะครับ สิบหกธันวาศูนย์แปดเจ็ดแปดนะครับ ก็เริ่ม ศูนย์สองศูนย์สี่ศูนย์สามศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์เจ็ดนะครับ เจ็ดแปดเจ็ดสองเจ็ดสี่เจ็ดสามเจ็ดห้าเจ็ดหกเจ็ดเจ็ดนะครับ สามตัวก็ให้ห้าศูนย์สอง ห้าเจ็ดสองนะครับอาม่า มาดูงวดที่แล้วอาม่าให้อะไรนะครับ งวดที่แล้วอาม่า ให้หกแปดกับสองแปดนะครับแต่ก็เข้านะครับ เข้าตัวรองนะครับ เข้า สองห้ากับเอ้ยสองสองกับสองห้านะครับอาม่า อาม่าให้โชคนะครับ ต่อไปหน้าหกดูหน้าหก อันนี้นอนมา ก็ให้ห้าไอหกห้านะครับหนึ่งห้า หกห้าหนึ่งห้านะครับ หกเจ็ดหกสองหกสี่หกสามหนึ่งเจ็ดหนึ่งสองหนึ่งสี่หนึ่งสามแล้วก็สามหกเจ็ดสามหนึ่งเจ็ดนะครับอาม่า เลขกำลังก็มีห้าหกศูนย์เจ็ดหนึ่งนะครับ ดูงวดที่แล้วนะครับนอนมานะครับ นอนมาก็เข้านะครับห้าสองนะครับ เข้าหนึ่งตัวนะครับ ห้าสอง ดูหน้าเจ็ดนะครับจับวางนะครับ จับวาง มีหนึ่งห้ากับหกห้านะครับ แล้วก็มี ให้เน้นหนึ่งสองนะครับหนึ่งสองหนึ่งเจ็ด ลองหนึ่งหนึ่งหนึ่งสามหนึ่งหกหนึ่งสี่นะครับ หกหนึ่งหกสาม หกหกหกสี่ลองนะครับหกสองหกเจ็ด เด่นนะครับ จับวางชุดสามตัวสี่หนึ่งสองสี่หกสองนะครับจับใส่พานก็สี่หนึ่งสองนะครับ อันนี้จับวางมาดูงวดที่แล้วนะครับ งวดที่แล้วก็ เข้านะครับห้าสอง เข้าตัวรองนะครับ ให้มาห้าหนึ่งนะครับแต่ว่าเข้าห้าสองนะครับ อันนี้เป็น คนตาทิพย์นะครับ หน้าที่ หน้าที่แปดนะครับ ให้เจ็ดห้าเก้าห้านะครับเด่นรองก็เจ็ดเจ็ดนะครับเด่น เจ็ดเจ็ดเจ็ดสี่นะครับ เจ็ดสาม เจ็ดสอง เจ็ดหนึ่ง เจ็ดหกนะครับเก้าห้าเด่นเก้าเจ็ดนะครับตัวรองเก้าเจ็ด เก้าสี่ แล้วก็ให้เก้าสอง เก้าสาม เก้าหก เก้าหนึ่งนะครับ หลักสิบ ภาคใต้ก็ให้หกห้า หกเจ็ด หกหก หกแปด หกสองนะครับสามห้า สามเจ็ด สามหก สามแปด สามสองนะครับ ใครดูไม่ทันก็แคปไว้นะครับ ดูงวดที่แล้วคนตาทิพย์ ให้มาหนึ่งเก้าแปดเก้านะไอ้สามเก้านะครับไอ้แปดเก้าแปดเก้า แปดให้มาแปดเก้านะครับ แล้วก็ ท้ายก็ให้มา สองห้ากับสองสองครับตัวรองนะครับก็ เข้าวินนะครับ คนตาทิพย์ ต่อไปก็อาจารย์ฟ้าสั่งนะครับอาจารย์ฟ้าสั่งงวดนี้ให้ แปด ห้าสี่นะครับ แปดเจ็ด แปดสี่ แปดสองนะครับเจ็ดสี่สอง สี่เจ็ด สี่สี่ สี่สองนะครับ อาจารย์โชคเงินแสนนะครับให้ ห้าแปดเจ็ด แปดเจ็ด แปดสอง แปดสี่ แปดสามนะครับ ก็ตามนี้ครับ ดูหน้าสิบนะครับต่อไปหน้าสิบ นี้ ลาบฟันธงนะครับ ลาบฟันธงจะให้ เด่นหกหนึ่งนะครับ หกหนึ่งรอหกเจ็ด หกสอง หกสี่ หกสามนะครับ สองตัว สามตัวก็ให้สามหกเจ็ดนะครับสามหกสี่นะครับ หลักสิบ ให้สองห้า ลองสองเจ็ดนะครับเด่นสองห้า สองหก สองแปด สองสองนะครับ แปดห้าเด่นนะครับ แปดเจ็ดรองนะครับ เด่นรองแล้วก็แปดหก แปดแปด แปดสองนะครับ มาดูงวดที่แล้วนะครับ งวดที่แล้วให้อันนี้ลาบลอยฟ้านะครับ งวดวันที่หนึ่งธันวานะครับ เข้านะครับห้าสอง ให้ห้าหกเข้าตัวรองนะครับห้าสอง แล้วก็ เข้าทั้งเหนือทั้งใต้เลยครับ สองห้า สองสองนะครับ อันนี้ ใช้ได้เลยครับใช้ได้เลย หน้าที่ อันนี้เป็นหน้าพิเศษนะครับ โยนเหรียญนะครับ โยนเหรียญให้หกหนึ่ง ห้าหนึ่งนะครับหกสี่ห้าสี่นะครับ หัวกับก้อยนะครับเบิ้ลหกหกหกห้าหกนะครับ ด้านล่างก็เป็นสุดเด็ดเก้าเจ็ดห้าเจ็ดนะครับหัวก้อย แล้วก็มีตัวรองนะครับ ก็ตามนี้ครับ อันนี้ก็ ดัชนีอันนี้หน้าพิเศษสองนะครับเนี่ย ก็คิดว่าน่าไม่มีอะไรนะครับ หน้าต่อไปก็เป็นข้อมูลเลขเด็ดนะครับ ข้อมูลเลขเด็ดวันนี้หลักร้อยให้ ห้าสามสี่นะครับหลักสิบศูนย์ห้าหนึ่งหลักหน่วยสี่เจ็ดสองนะครับ จุดคู่เงินมีศูนย์สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์สองนะครับห้าสี่ห้าเจ็ดห้าสอง หนึ่งสี่หนึ่งเจ็ดหนึ่งสองครับจุดสามตัวก็ห้าศูนย์สี่ห้าศูนย์เจ็ดห้าศูนย์สอง ห้าศูนย์เอ้ยสามห้าสี่นะครับสามห้าเจ็ดสามห้าสอง เด่นก็ห้าศูนย์สี่นะครับแล้วก็สามห้าสี่นะครับ ดูงวดที่แล้ว งวดที่แล้วก็ เข้าชุด โอ้ไม่เข้านะครับ แต้มเดียวครับให้มาสองสามนะครับ ต่อไปเลขพระบอกนะครับ ดูเลขพระบอก วันนี้ให้เด่นศูนย์หนึ่งนะครับลองศูนย์สี่นะครับศูนย์หนึ่ง ศูนย์สี่ ศูนย์เจ็ดนะครับ เด่นรอง แล้วก็ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์ห้านะครับสามตัวก็ ห้าศูนย์สี่ ห้าศูนย์เจ็ดนะครับ อันนี้ภาคใต้ก็ให้มาห้าแปดนะครับชุดเด็ดห้าเก้าเด่นรองห้าเก้านะครับ แล้วก็ห้าหกห้าเจ็ดห้าสองห้าห้านะครับ นี่เลขพระบอกนะครับมาดูงวดที่แล้วนะครับงวดที่แล้วให้สามศูนย์ เด่นสามศูนย์หกสามเจ็ดสามหกสามสี่นะครับ ให้ภาคใต้ให้มาตัวเข้าตัวรองนะครับสองสองกับสองห้านะครับ เข้าเด่นรองกับตัวรองนะครับ เลขพระบอกก็ เข้าทั้งเหนือทั้งใต้นะครับ อันนี้ลาภลอยฟันธงนะครับงวดนี้ให้หนึ่งหกนะครับ หนึ่งหก หนึ่งเจ็ดหนึ่งสองหนึ่งสามหนึ่งสี่นะครับสามตัวก็แปดหนึ่งเจ็ดนะครับ ภาคใต้ก็น่าจะให้แปดสองเด่นแปดสองนะครับรองแปดห้าแปดเจ็ดแปดหก เด่นรองแปดเก้านะครับ ก็ตามนี้ครับใครดูไม่ทันก็แคปไปนะครับ หน้าสิบเอ็ดนะครับ ต่อไปหน้าสิบสอง ลาภลอยปักหลักนะครับ เด่นแปดหนึ่ง แปดหนึ่งห้าหนึ่ง แล้วก็มีหลักร้อยหลักสิบนะครับโอ้เยอะเหมือนกันนะครับ แล้วก็มีชุด ภาคใต้ เลขท้ายนะครับ เด่นเจ็ดเจ็ด เก้าเจ็ดนะครับ สามตัวก็ให้แปดเจ็ดเจ็ด แปด เก้าเจ็ดนะครับ อีกหน้าหนึ่งครับรอยปักหลัก หลักสิบนะครับให้หกสองหก หกสองสามสองนะครับ ก็มีชุดเป็นชุดนะครับให้เด่นหกเก้ากับสามเก้ามานะครับ ก็ประมาณนี้ครับอันนี้ลาภลอยปักหลักนะครับ ไปดู หน้านี้อย่ามองข้ามนะครับหน้านี้อย่ามองข้าม จับยามสามตาให้หนึ่งเก้ามานะครับเด่นหนึ่งเก้า ลองหนึ่งเจ็ดหนึ่งสองหนึ่งสามหนึ่งสี่นะครับแล้วก็มีเด่นรองนะครับ หนึ่งสี่หนึ่งเจ็ดหนึ่งสองหนึ่งสามรองหนึ่งห้าหนึ่งหนึ่งหนึ่งหกหนึ่งแปดนะครับ แล้วก็มี สองท้ายให้เด่นแปดหกนะครับ ก็ เด่นรองแปดห้านะครับแปดเจ็ดแปดสองแปดเก้า เจ็ดหกก็มี เด่นเจ็ดหกมีรองเจ็ดห้าเจ็ดเจ็ดเจ็ดสองเจ็ดเก้านะครับ ดูหน้า ดู งวดที่แล้วนะครับ ให้มาศูนย์เก้า สองสามแปดสามนะครับเข้าตัวรองนะครับสองห้านะครับ เข้าตัวรองสองห้านะครับหน้านี้อย่ามองข้ามนะครับ อันนี้เป็นหน้าข้อมูลเลขดับนะครับ เลขดับโอ้เยอะเยอะอยู่นะครับ เลขดับ หลักร้อยมีสองหกเก้า สองหกหนึ่งนะครับ หลักสิบมีสามสี่แปดหลักหน่วยมีแปดเก้าศูนย์นะครับเลขดับ มาก็ดูฝันดีนะครับฝันดี ฝันดีงวดนี้ให้ศูนย์สี่นะครับ เด่นห้าสี่ ห้าสี่ศูนย์สี่หกสี่หนึ่งสี่เจ็ดสี่ เก้าสามสามฝันทองนะครับสามเก้า ห้าเก้านะครับ ห้าเก้าหกเก้าเจ็ดเก้าแปดเก้าสองเก้าเก้าเก้านะครับ ยาใจคนจนยาใจคนจนมี เด่นสี่หนึ่งนะครับแล้วก็ ห้าสี่เจ็ด มีสี่เจ็ดสี่สองสี่สี่สี่สามสี่หกนะครับ เจ็ดสองเจ็ดเก้า เจ็ดห้าเจ็ดหกเจ็ดเจ็ดเจ็ดแปดนะครับ หน้าต่อไปเลยอันนี้ ช็อตเด็ดลาภลอยนะครับเด่นห้าหกนะครับห้าหก ห้าเจ็ดห้าสี่ห้าสองห้าสาม สามตัวก็สี่ห้าเจ็ดสี่ห้าสี่นะครับทิ้งทวนท้ายเล่ม เก้าศูนย์สองศูนย์สองนะครับหนูให้มา แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เก้าศูนย์เจ็ดนี่ให้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับศูนย์เจ็ด เก้าศูนย์เจ็ด ศูนย์เจ็ดนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีเก้าศูนย์สี่กับศูนย์สี่นะครับ มาก็ดูเลขเสียนเฮงนะครับเลขเสียนเฮง เด่นหกสามนะครับหกสามกับห้าสามนะครับ หกสี่หกเจ็ดหกสองห้าสองห้าเจ็ดห้าสี่นะครับ สามตัวมีสามหกสี่ สามห้าสี่นะครับ หลักสิบมีเก้าเจ็ดกับสองเจ็ดนะครับเก้าห้าเก้าเก้าเก้าหก สองหกสองเก้าสองห้านะครับ ก็ หมดแล้วครับเดี๋ยวดู ท้าย เล่มนะครับมาเทียบกันดู ว่ามีสำนักไหนให้เข้าบ้างนะครับ อันนี้ หวยทิพย์นะครับ กระซิบเลข เด่นห้าสาม ห้าสามศูนย์สามแปดสามนะครับก็มีลองห้าเจ็ดห้าสี่ห้าสองศูนย์เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์สองนะครับ แปดสามแปดเจ็ดแปดสี่แปดสองแล้วก็มีชุดสามตัวมาให้นะครับ <coughs> ดูงวดที่แล้วนะครับ งวดที่แล้วเข้าไม่เอ่ย เข้านะครับงวดที่แล้วเข้าห้าสองนะครับ ห้าสอง เข้าตัวเดียวนะครับ มาดู หนึ่งใน ในดวงใจนะครับเลขสวยในดวงใจแปดเจ็ดนะครับกับสี่เจ็ดนะครับ แล้วก็มีสองตัวมีหกชุดนะครับสามตัวมีหก หกชุดให้นะครับ อ่าต่อมาครับดูเลขมาวินนะครับ เลขมาวินเด่นหกเจ็ดสามเจ็ดห้าเจ็ดนะครับ แล้วก็มีตัว หนึ่งสองห้าสิบสิบห้าชุดนะครับสองตัว สามตัวสามชุดนะครับ สี่หกเจ็ด หกสามเจ็ด ศูนย์ห้าเจ็ดแล้วก็สี่หกเจ็ดนะครับเด่นนะครับ งวดที่แล้ว งวดที่แล้วก็ เข้าวินนะครับสองสอง ห้าสองไปสองสองกับสองห้านะครับ เข้าทั้งเหนือทั้งใต้นะครับ สองห้ากับสองสองนะครับ เลขมาวินนะครับเข้า ต่อมาอาจารย์วัน เจดีซันนะครับ เอาแต่ตัวเด่นๆนะครับหกสามเจ็ดสามนะครับแล้วก็มี โอ้เยอะเยอะเลยครับ เด่นหกเจ็ดนะครับแล้วก็สามเจ็ดห้าเจ็ดนะครับ สามตัวก็เด่น เจ็ดสามเจ็ดกับหกห้านะครับหกห้าเจ็ดนะครับ มาชม หวยทองคำนะครับหวยทองคำให้ สามเจ็ดสองเจ็ดนะครับสี่สามเจ็ด สี่สองเจ็ดนะครับ แล้วก็เด่นแปดหกห้าหกนะครับ หวยทองคำ อันนี้เน้นน้อยนะครับเน้นน้อยวันนี้ให้สองเจ็ดนะครับ แล้วก็สี่สองเจ็ดนะครับเน้นน้อย ฟ้าสั่ง อันนี้เลขฟ้าสั่งนะครับ เด่นห้าเจ็ดกับสี่ห้าเจ็ดนะครับ ฟ้าสั่ง เมื่อที่แล้วก็ เอาข้ามนะครับข้าม มีเก้าหกกับเก้า เด่นเก้าหกนะครับฟ้าสั่ง แล้วก็ เฮงใหญ่นะครับ เฮงใหญ่ให้หก หกเจ็ดสี่เจ็ดหกเก้าหกแปดหกนะครับ เด่นเก้าหกนะครับ เฮงใหญ่ แล้วก็สี่หกเจ็ดนะครับ เฮงใหญ่ โอเคก็ ประมาณนี้ครับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับที่รับชม ฝากกดไลค์คอมเมนต์มาให้ด้วยนะเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ มีไอ้ที่เขาแถมมาให้นะครับ มีหกสาม ศูนย์สามหกสามนะครับ แล้วก็สี่หกเจ็ดนะครับสี่ศูนย์เจ็ดนะครับ แล้วก็มีเก้าหกนะครับ แปดหก เก้าห้านะครับแปดห้านะครับ ของถ่ายเอกสารไม่ใช่ของจริงนะครับ ก็ตามนี้ครับโอเคครับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม